สวัสดีครับทุกคน Beastmaker ครับ กลับมาแล้วกับรายการ EAT กับ Beast ที่ห่างหายไปนานนะ วันนี้เราจะมาทำ วันนี้เราจะมาทำเมนูลาบอกไก่คลีนโปรตีนสูงนะครับทุกคนนี่ดูวัตถุดิบต่างๆ แต่ถ้าลาบธรรมดามันง่ายเกินไป คนเลยเสริมเวอร์ชั่นอีกอันหนึ่งไปด้วยก็คือเป็นลาบทอดเดี๋ยวเราจะใช้หม้อทอดนะเพื่อความคลีนนะครับก็คือแบบเป็นลาบทอดไอ้ลาบหมูทอดก้อนๆนะเดี๋ยวเราจะมาลุยกันนะครับวัตถุดิบก็จะมีแน่นอนอกไก่ นะครับมะนาวสะระแหน่หอมแดงผักชีฝรั่งแล้วก็ต้นหอมนะครับส่วนเครื่องปรุงก็จะมี ข้าวคั่ว น้ำปลาน้ำตาลเล็กน้อยอันนี้คือเป็นพริกขั่วที่โค้ชเพิ่งไปเห็นมาก็เลยซื้อมาด้วยพริกขั่วแล้วก็พริกป่นปกตินะคือเป็นเมนูที่แบบทำง่ายมากแต่คนไม่เคยทำนะแต่คือมันน่าจะทำง่ายแล้วคือทุกคนน่าจะเอาไปทำตามได้กินได้บ่อยๆเพราะมันแซ่บไม่เลี่ยนนะครับมา เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเราเริ่มกันดีกว่าเราจะเริ่มกันที่การทำไอตัวลาบทอดนะเพราะว่ามันต้องรอในหม้อทอดไฟฟ้าก็เลยเราจะระหว่างรอเราจะได้ทำไอตัวลาบจริงๆไปนะครับโค้ชเลยเตรียมอกไก่อันนี้ประมาณครึ่งโลส่วนนี้ประมาณสองร้อยห้าสิบกรัมนะครับก็จะมาลุยกันเราจะปรุงด้วยการใช้น้ำปลาหนึ่งช้อน ช้อนปุ๊บไป ข้าวคั่วประมาณสองช้อนแล้วกัน เยอะหน่อยปุ๊บ ปุ๊บ โอเค น้ำตาลนิดหนึ่ง โอเคเยอะไปหน่อย แล้วก็พริกขั่วอันนี้ยังไม่ได้ตัดแล้วก็พริกขั่วประมาณช้อนถึงสองช้อนก็บอกลองใส่ อ๋ออันนี้มันเข้าไปเลยมันปรุงทีหลังไม่ได้นี่หว่าใช่ป่ะ พริกขั่ว ช้อนเดียวไป เออก่อนคลุกก็จะประมาณนี้ให้ดูเดี๋ยวเราคลุกแป๊บหนึ่ง ปึ๊บ อยากใช้มือขยำเลยว่ะใช้มือขยำได้ไหมเราบ้านๆลาบๆหน้าลาบๆมือเลยนะ
แล้ว
หนึ่งสองสามปึ๊บอืม สุดท้ายก็ต้องปั้นก้อนอยู่ดีเนาะมันก็เลยต้อง
เออใช่มันต้องปั๊มเป็นก้อน
อ๋อลืม ลืมมะนาว <laughs> เดี๋ยวมาเค็มปีนี่หายนะ โอเคบ้านๆของจริงลืมมะนาวมะนาวใช้สักสองซีกไปไม่ถนัดอีก เม็ดลงไปด้วยอ่ะใครได้เม็ดก็โชคดีนะจ๊ะ เม็ดมันก็ออกมาก็ <laughs> ใครจะใช้เป็นน้ำมะนาวขวดก็น่าจะสะดวกกว่านะครับหรือว่าบีบมาก่อน จริงลาบอกไก่เป็นหนึ่งในเมนูที่โค้ชกินบ่อยนะเพราะว่าในยิมโค้ชที่โค้ชอยู่ตรงแพลตินัมเอกมัยเนี่ยข้างล่างมันเป็น Max Value แล้วบางครั้งโค้ชไม่ได้กินข้าวไปก็จะกินเป็นแบบลงไปซื้อข้าวกล่องกับ Max Value ข้างล่างแล้วคือเมนูที่กินบ่อยสุดก็คือลาบอกไก่ไข่ต้มของกล่องเขานะเออวันนี้ก็เลยเออมาลองทำเองซะบ้างว่าจะอร่อยเท่าเขาหรือเปล่าแต่สูตรเราไม่ใช้ผงชูรสไม่ใช้ผงนัวอะไรทั้งสิ้นเน้นคลีนนะ แต่ถ้าเกิดไม่อร่อยข้างหน้าต้องมีผงนัวมาช่วย ผงชูรสอะไรอย่างงี้นะคือบางสูตรที่คนไป research มาเขาก็ใส่แบบเขาเรียกอะไรผงปรุงรสไก่ผงปรุงอะไรเงี้ยแต่มันก็ผงชูรสไงเราอยากแบบเน้นคลีนสุดเฮ้ยหอมเว้ย เฮ้ยหอมเว้ย พูดเป็นเล่นนะหอมนะเนี่ย พยายามให้คลุกเคล้าให้เข้าเฮ้ยสีสวยดูเลยเออ ปึ๊บ อุ้ยหกเสร็จปั๊บก็ปั้นเป็นก้อนเราก็กะได้เลยว่าเราจะเอาก้อนใหญ่ประมาณไหนแต่ว่าโค้ชน่าจะเอาสัก สักลูกปิงปองไหมใหญ่ไปป่าวะโอ้นี่น่าจะใหญ่ไปเนาะ ใหญ่ไปใหญ่ไปเล็กหน่อยแต่ว่าถ้าเกิดเล็กไปก็กลัวไม่พอนะ เราก็จะใช้เป็นกระดาษไขอย่างนี้รองมันจะได้ไม่ติดกระทะนะทุกคนเป็นหม้อทอดนะถ้าอยู่วางไปปุ๊บ แหม กดๆนะโอเคระหว่างนี้โค้ชจะเตรียมผักไว้แล้วนะไว้เป็นเครื่องเคียงก็คือเหมือนแบบส้มตำถาดแต่เราจะกินเป็นลาบอกไก่ถาดนะก็คือมีแบบ อุ้ยเจ็ดนาทีแล้วเหรอ อ๋อนี่คือโค้ชตั้งนาฬิกาต้มไข่ไว้ก็คือจะเป็นวางเป็นแบบเหมือนถาดมีไข่ต้มมีผักมีแตงกวาแครอทเอยต่างๆนะ โอเค ใครที่มีเมนูไอเดียอะไรที่แบบเออคุณทำแล้วอร่อยหรืออยากให้โค้ชลองทำพิมพ์มาได้นะเพราะว่าก็เริ่มตันเหมือนกันไม่รู้ว่าจะทำเมนูอะไรดีก็คือแบบเมื่อเช้ายังทักไปหาซีบัมอยู่เลยว่าอีกระบิดเราทำเมนูอะไรดีวะคิดไม่ออกสักพักก็เอ้ยลาบก็น่าจะดีนะก็เลยมาทำลาบกันทำได้ไม่ยากเพราะว่าถ้าโค้ชทำได้เชื่อเลยว่าทุกคนก็ทำได้เพราะแบบโค้ชก็ไม่ได้เชฟ โปรอะไรนะคือแบบก็บ้านๆอย่างเงี้ยนะนึกถึงพวกเกี๊ยวกุ้งที่เขาปั้นอะไรเงี้ย
แล้วทำไมต้องลาบอ่ะเป็นอะไรกับลาบมากปะ
เออหน้ากูลาบอ่ะ <laughs> ลาบลาบโชคลาภอ่าน้ำโชคเฉยไปแนวมูเฉยหลังๆโค้ชก็ พยายามกินข้าวในบ้านเพิ่มมากขึ้นนะก็คุยกับแวนว่าเออ ประหยัดหน่อยกินข้าวในบ้านเพิ่มหน่อยแล้วคือเวลากินข้าวในบ้านเราไม่ต้องคิดด้วยว่ากินอะไรเพราะแบบถ้าเกิดไม่ได้เตรียมข้าวไว้จะสั่งไลน์แมนจะสั่งแกร็บไปกินอะไรคือบางทีแบบนั่งคิดกันเป็นชั่วโมงอ่ะแบบกินอะไรดีวะสั่งอะไรดีวะเออไปกินนี่ไหมไปกินนั่นมาคิดไม่ออกคือถ้าเกิดมีข้าวเตรียมที่บ้านไว้ก็คือแบบเปิดปุ๊บเอฟกินได้เลยและ clean ด้วยโปรตีนสูงด้วย healthy ด้วยนะครับโอ้โหพอดีเป๊ะสวยงาม เมื่อกี้นะโค้ชหั่นหัวหอมใช่ป่ะแล้วหั่นโดนนิ้วตัวเองเลย
ไม่โฟกัส
เอาไม่โฟกัสอะเอามา ดูดิหั่นโดนนิ้วตัวเอง
ไม่โฟกัสออกโฟกัสละ
เออ
เอ้ย
เราเล่นเราเล่นนะอันนี้คือโดนจากเสาที่ยิมโค้ชหยิบเพจแล้วเสามันคมมันบาดนะครับป่ะเข้าหม้อทอดกันเราจะเข้าประมาณไฟร้อยแปดสิบ สิบห้านาที เดี๋ยวสิบนาทีแล้วเราจะสิบนาทีก่อนก็ได้สิบนาทีแล้วลองดูว่าเป็นไงแล้วก็คือค่อยต่อ สิบนาทีไฟร้อยแปดสิบ ลุย จัดไประหว่างที่เรารอไอตัวลาบทอดเสร็จปุ๊บเราก็จะมาทำไอตัวลาบนี่แต่ว่าโค้ชขอตักไข่ต้มออกแป๊บหนึ่ง แล้วคือตอนแรกจะหุงข้าวด้วยแหละแต่ข้าวสารหมดไม่ได้ซื้อมาก็เลยกินเป็น feel feel no carb หน่อยแล้วกันมื้อนี้
เราใส่น้ำเย็นอะ ออกง่ายนะ
เออ ได้เดี๋ยวไปเติมน้ำเย็นไข่นี่บอกเลยเป็นอะไรที่ อิ่มท้องนะไข่ต้มเนี่ยโดยเฉพาะไข่ต้มนะกินอะไรที่แบบเป็นอันอยู่ท้องมากแบบลูก train โค้ชหลายๆคนที่แบบไม่รู้กินอะไรดีโค้ชก็จะแนะนำไข่ต้มเลยเพราะหนึ่งโปรตีนไขมันดีด้วยอิ่มท้องด้วยนะและบางคนถ้าไม่อยากกินไขมันเยอะเกินก็กินเป็นไข่ขาวอย่างเดียวก็ได้ไข่ขาวนี่แคลโคตรน้อยและโปรตีน เน้นๆเลยนะไข่ขาวเป็นโปรตีนน่าจะเป็นโปรตีนอันดับหนึ่งนะเพราะว่าอะไรรู้ไหมเพราะว่ามีกรดอะมิโนครบยี่สิบตัวนะครับคือเป็นโปรตีนที่แบบครบเครื่องนะเพราะโปรตีนไม่ใช่แค่โปรตีนคือโปรตีนนะโปรตีนมันมีหลายเกรดนะคือบางตัวมีกรดอะมิโนไม่ครบบางตัวขาดตัวนี้ไป เดี๋ยวเดี๋ยวมันจะนอกเรื่องกลายเป็นสาระเกินไปอะ นอกน้ำเย็นก่อน ก็คือมันมีเกรดของโปรตีนด้วยว่าแบบอันไหนคือดีไม่ดีครบไม่ครบนะครับ นะที่นอกน้ำเย็นก่อน มาในส่วนของลาบกันดีกว่าเรียงสมองหนึ่งอ๋อต้องตั้งเตาก่อนอันนี้ขอพลิกเป็นแนวนี้นะปั๊บ
ล้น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 
เฮ้ย เฮ้ย
อะไรลืมอะไร
เมื่อกี้ปรุงแต่ไม่ได้ใส่พวกนี้แล้วนี่
เออว่าไม่ได้ใส่พวกนี้เลย
ไอ้เหี้ย
เมื่อกี้
ไม่เป็นไรก็เอามาคลุกอีกทีเป็นลาบ
เอาใหม่กูเอามากุกกุกใหม่เลยไหม ทุกคน เร็วๆพลาดก็พลาดไม่เป็นไรนะไม่มีอันคัดเอามาใหม่ไอ้เหี้ยชีวิตกูทำไมต้อง เฮ้ย ยังไม่สุกยังไม่สุก
อย่างนี้ได้อย่างนี้ได้นะ
แต่ถึง ถึงสุกก็ไม่เป็นไรยังทันทุกคนอย่าเป็นเหมือนโค้ชนะถ่ายคลิปแล้วแบบไม่รู้เรื่องตอนแรกลืมมะนาว และนอกจากลืมมะนาวลืมใส่พวกสมุนไพรต่างๆนะครับมามาปรุงกันใหม่ ปึ๊บมาตรงนี้ปุ๊บ นี่อ่ะผักชีฝรั่งอันนี้แล้วก็ต้นหอม เนี่ยโอเคเอ้ยดูสวยอยู่แล้วเนี่ย คนทำลาบเป็นน่าจะมาด่าโค้ชแต่ไม่เป็นไรนะ โค้ชก็ไม่ใช่เป็น professional อะไรเราก็ทำแบบ บ้านๆชิวๆ ต่อกันที่รสชาตินะแต่ยังไม่รู้รสชาติเหมือนกัน skill ที่ทุกคนจะได้จากการเล่นกล้ามคือนะ คือการทำอาหารเว้ยจริงๆนะโค้ชเกิดมาไม่เคยทำอาหารเลยนะจนกระทั่งมาเล่นกล้ามแล้วคือมันต้องทำข้าวเองเพราะข้าวที่บ้านที่คือกับข้าวที่ซื้อมามันมันและโปรตีนมันก็เจ๊กหนึ่งสองกรัมอย่างเงี้ย ก็เลยต้องมาทำเองฝึกทำพวกเอ่ออกไก่ผัดกะเพราเองไข่เจียวทูน่าหรือว่ามาม่าแล้วก็ใส่อกไก่ไปง่ายๆไม่รู้กินอะไรกลับมาจากบ้านสมัยเรียนนะคือแบบต้มมาม่าเกาหลีเงี้ยแล้วก็สับอกไก่ใส่เข้าไปแล้วก็ใส่ไข่ตอกไข่เข้าไปให้มันมีโปรตีนนะมันก็เออเป็นอะไรที่ดีนะข้าวโอ๊ตก็เป็นเมนูที่ได้มาจากเออการเล่นกล้ามเหมือนกันดูการดู influ ต่างประเทศนู่นนี่นั่นนู่นทำให้ เออได้ความรู้มาทำเองแล้วก็คือข้าวโอ๊ตก็เป็นอะไรที่กินจนถึงทุกวันนี้เลยนะเหมือนได้ feel ปั้นซูชิโอมากาเสะแต่เป็นลาบทอด โอเคแก้ตกสำเร็จเอ้ยดูดีอยู่ดูดีอยู่นะ
เฮ้ยสวยว่ะสวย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 
จัดไป ปึ๊บ บวกไปอีกสิบนาทีไปสิบนาทีก่อน แล้วค่อยว่ากัน โอเคไม่ลืมเลยนะโอเคต่อมาเราจะมากันที่ ลาบตัวจริงของเราพระเอกตัวจริงนะครับมาเราก็มาตั้งกระทะก่อนนะทุกคนกระทะเนี้ยซื้อเพื่อมาทำคอนเทนต์ Eat กับ Beast โดยเฉพาะเลยเพราะตอนแรกมันมีแค่เตาเนี้ยกลัวแบบมันไม่ถนัดนะก็เลยซื้อเตานี้มาเลยนะ หมดตัวไม่หมดใจหมดใจ เออหมดตัวไม่หมดใจถูกแล้วนะมาเปิดไฟแรง ไฟเครื่องนี้มันแรงมากจริงแล้วก่อนเราจะเอาไก่ลงไปเพราะว่าน่าจะต้องใส่น้ำนิดหนึ่งเพราะเดี๋ยวมันติดกระทะเกิน น้ำนิดหนึ่ง ปึ๊บ มาใส่ไก่กันครับทุกคน let's go ตะหลิวพร้อมไก่นี้ประมาณครึ่งโลนะ for your information โอเค แล้วก็ผัดจนไก่สุกนะครับไม่ต้องรีบ การที่จะ diet ให้มีความสุขเนี่ยโค้ชบอกเสมอว่าคุณต้องหา อาหารที่มัน clean โปรตีนสูงแน่นอนเพราะเราจากสร้างกล้ามเราก็ต้องหา clean โปรตีนสูงดีต่อสุขภาพด้วยกับสอง clean แล้วต้องอร่อยด้วยสำคัญมากๆทุกอย่างต้องอร่อยคุณจะได้ enjoy นะครับถ้าเกิด clean มากแล้วไม่อร่อยฝืนกินโอ้โหสุขภาพจิตสุขภาพใจไม่ดีเลยน้ำมันไม่อร่อยก็คือเคี้ยวจนเมื่อยกลางเนี้ยไม่เอาคุณต้องหาที่แบบอร่อยด้วยแล้วก็ clean ดีต่อสุขภาพด้วยมันจะได้ทำได้ในระยะยาวอย่างเช่นโค้ชชอบกินอะไรโค้ชชอบกินข้าวโอ๊ตนะ clean ด้วยอร่อยด้วยโค้ชชอบกะเพรากะเพราไก่เอยกะเพราเนื้อเอย clean ด้วยทำเวอร์ชัน clean ไม่ใส่น้ำมันผัดใช้แบบพวกส่วนผสมที่มันดีๆนะแคลน้อยมันก็ประหยัดแคลมันก็คืออร่อยด้วยแล้วก็ clean ด้วยสำหรับโค้ชนะ ไม่ว่าอะไรต่างๆนี่คือคุณต้องหาหนทางของตัวเองนะฟิตเนสบางทีมันไม่มีสูตรสำเร็จว่าต้องเป็นแบบนึงต้องเล่นท่านี้ต้องกินอย่างนี้ตลอด คุณนี่แหละต้องเป็นคนหาคำตอบให้กับตัวเองไม่มีใครหาคำตอบให้กับคุณได้ นะครับเออแล้วมีเมนูอะไรที่โค้ชกินบ่อยๆ ใหญ่ก็จะเป็นกะเพราเนี่ยแหละกะเพราแล้วก็ข้าวโอ๊ตที่กินแทบจะทุกวันเลยนะ เออแล้วกะเพราสมมติไข่ดาวถ้าเกิดไข่ดาวชอบกินไข่ดาวไข่ดาวถ้าเกิดไปซื้อด้านนอกคือฟองหนึ่งน้ำมันเยิ้มๆก็ สองร้อยถึงสามร้อย แคลแล้วแต่ถ้าคุณทำเองใช้สเปรย์น้ำมันหรือว่าไข่ดาวน้ำก็อร่อยเหมือนกันและควันมึงจะมาทำไมเยอะแยะ นะ เออโอเค ใช่ไหมคือหาสูตรที่คุณชอบหาเมนูที่คุณชอบอย่างเช่นลาบอกไก่เนี่ยก็คลีนแทบไม่มีน้ำมันไม่มีอะไรเลยมีผักมีเผือกด้วยเยี่ยมนะครับเพราะฉะนั้นหาเมนูที่มันเอออร่อยด้วยแล้วก็คลีนด้วยอันนี้พูดย้ำแล้วย้ำอีกและคือคุณต้องไปหาตัวเองแล้วคือคุณอาจจะลองทำเมนู Eat กับ Beast หลายๆ อี พี ที่โค้ชถ่ายมาคือคุณไปลองดูก็ได้อาจจะมีเมนูใดเมนูหนึ่งที่ถูกใจคุณแล้วแบบเออทำตามแล้วมันอร่อยว่ะ ก็คือทำได้กินได้บ่อยๆกินได้ทุกวันนะครับยี่นะมันจะได้เล็กๆไก่สับ ไก่นะพูดไปหลายรอบว่าใครอยากกินอกไก่แบบบด ลอกหนังให้มีบริการ ลอกหนังแล้วก็บริการบดให้ก็คือที่ Big C นะปกติโค้ชจะไปซื้อที่ Big C แต่วันนี้รีบก็เลยซื้อจาก Max Value เป็นแพ็คมาเลย นะครับ ก็คือ Big C คือพอคุณหยิบอกไก่ใส่ถุงปุ๊บไปชั่ง แปะปุ๊บคุณก็บอกเขาลอกหนังให้หน่อยครับแล้วบดให้ด้วยนะคือเยี่ยมเลยเหมาะสำหรับนักกล้ามอย่างเรานะครับหรือมีอีกแบบหนึ่งที่สั่งมาที่บ้านเหมือนรุ่นน้องโค้ชชื่อทานะเขาเคยแนะนำมาคือแอปชื่อ Go Wholesale มันเป็นเหมือนแบบแมคโครของเซ็นทรัลนะนะก็คือมันจะมีให้กดสั่งแบบอกไก่บดผักนู่นผักนี่คือเหมือนช็อปซูเปอร์มาร์เก็ตแล้วคือกำหนดวันแล้วเขาก็จะมาส่งที่บ้านเลยโค้ชเคยสั่งอยู่ครั้งหนึ่งตอนอยู่คอนโดเก่านะเออพูดถึงก็ลืมไปเลยเนี่ยเดี๋ยวกลับมาสั่งใหม่ พอผัดจนอกไก่เริ่มสุกนะครับทุกคน บีบใครชอบชิ้นเล็กก็คือบี้เยอะหน่อยแต่ใครชอบชิ้นใหญ่ๆเคี้ยวๆมันก็ก็ไม่ต้องบี้เยอะมากแล้วใครรู้ไหมว่าความแตกต่างระหว่างลาบกับน้ำตกมันคืออะไรวะ พี่บอมรู้ปะ
ไม่รู้
เอออยากรู้ว่ะ
แต่กูรู้สึกรู้สึกว่าน้ำตกมันจะ
คือ มันมีความ
น้ำเยอะกว่า
มันเออมันมีความต่างอยู่นะแต่ว่าบางทีก็เราก็ไม่รู้ว่าเราไม่ไม่ใช่คนทำไง
ลาบมันจะแห้งๆกว่านะที่กูรู้สึกนะ
อืม แต่น้ำตกส่วนใหญ่มันจะเป็นพวกชิ้นใหญ่มันแบบคอหมูย่างแบบหมูชิ้นใหญ่ๆแต่ลาบส่วนใหญ่มันจะเป็นแบบหมูสับไก่สับอะไรเงี้ยนะ
เออแล้วหมูปิ้งกับหมูย่างอ่ะ ต่างกันยังไง
หมูปิ้งกับหมูย่าง
เออ
หมูปิ้งคือเป็นไม้ หมูย่างเป็นชิ้นไอ้เหี้ยไม่รู้อ่ะ ปึ๊บโอเคพอเสร็จปึ๊บเราจะใส่เครื่องปรุงลงไปก่อนนะเอ่อโค้ชเดานะว่าเพราะว่าเพราะว่าเครื่องปรุงพวกน้ำปลาพวกน้ำตาลมะนาวเนี่ยมันจะได้ซึมเข้าไปในเนื้อตัวไก่ถ้าเกิดใส่พวกสมุนไพรก่อนอาจจะไม่ซึมดีเท่า หรือเปล่าอันนี้คิดเอาเองไม่รู้เหมือนกันนะครับน้ำปลาอันนี้อาจจะใช้สักประมาณช้อนครึ่งถึงสองช้อนไป ปึ๊บปึ๊บ คิดว่าสองช้อนเลยได้อยู่ ปึ๊บน้ำปลาปึ๊บข้าวคั่วโค้ชเป็นคนชอบข้าวคั่วนะ สามไปเลย มัน two โอ้ย two ก็เริ่มเยอะละนิดหนึ่งป่ะสองนิดนิด อะไรอีกนะน้ำตาลเล็กน้อยคือที่โค้ชไปดูในคลิปเนี่ยบางคนเขาจะใช้เป็นน้ำตาลหล่อฮ่องกล้วยหรือว่าน้ำเชื่อมหล่อฮ่องกล้วยอันนี้ก็ได้เหมือนกันแบบสูตรคลีนเดี๋ยวนี้มันมีสูตรคีโตหมดแล้วคือใช้ได้ก็ใช้ได้ใช้ได้ก็ใช้ได้ถ้าอยากใช้ก็ใช้ได้แต่โค้ชก็ใช้เป็นน้ำตาลธรรมดาแหละเพราะที่บ้านมีอยู่แล้วนะคือเราใส่นิดเดียวเราไม่ได้ซีเรียสมากให้มันตัดรสชาติเฉยๆนะ นิดหนึ่ง พริกป่นอันนี้คือแซ่บๆพริกขั่วไปเลยสองช้อน ปึ๊บเผ็ดแบบนี้ ป่ะแซ่บๆแล้วก็มะนาวเราจะบีบไปหมดนี่เลยนะอันนี้ช่างแม่งละใคร ใครใครเจอเม็ดก็โชคดีไปนะครับ คลุกก่อนเดี๋ยวมันไหม้ เอ้ยเริ่มมีสีสันดีนะ
โอ้กลิ่นหอมนะ
เออ แต่รสชาติไม่รู้ เดี๋ยวกลัวมันแห้งไป
กูว่ามันแห้งไปไหมเพื่อน
อืมรอมะนาวไงแล้วก็เติมน้ำนิดนึง
มาดู skill การหั่นมะนาวของโค้ช
มาเน่อันนี้ไม่มีแล้ว
เออเฮ้ยแจ๋วแจ๋ว
เมื่อกี้ยังมีไอ้ขาวๆอยู่นะ
เออต้องหั่นอย่างนี้แหละใช่ใช่หั่นอย่างนี้แหละ
นี่นะ
เอ
เอ
อ
อเจ๋งว่ะ อีกลูกหนึ่งนะเอาหมดนี้นะ นี่เลยนะแต่นี่คือบีบไปเลยนะ
เออแหละใช่ใช่ ซีกเนี้ยจะบีบง่ายสุดแล้วน้ำจะออกเยอะ
อืมเน้นๆผักๆเปรี้ยวเลยอ่ะ แล้วเราคลุกกับสมุนไพรไปก่อนไหมเราค่อย
เออได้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 
เราค่อยเนาะโอเคเอ้ยสีดูดีว่ะพูดเล่นนะเนี่ยเราก็ใส่เครื่องปรุงของเราไปนะครับใส่ไปอย่างนี้เลยนะ
เลยเออ
ใส่ไปอย่างนี้เลยนะ
กวาดลงไปเลย
ฟึบกวาดไปเลยปั๊บปั๊บปั๊บอืม
เป็นคล้ายลาบแล้วว่ะ
<laughs> ก็มันคือลาบมัน
<laughs> เออเหมือนลาบแล้วพอใส่ผักไปเหมือนลาบแล้ว
เออ เอาว่ะ นี่สวยจัดนี่อะไรวะเนี่ย
อะไรอ่ะ
เปลือกมะนาวอ่ะ
กระทะรั่วกระทะลวก
กระทะลอกอ้าวฟ้องบริษัทกระทะ เฮ้ยเอาหนึ่งไอ้นี่เสร็จแล้ว เฮ้ยดูดีอยู่นะเนี่ย แต่ขออีกนิดหนึ่งคนคิดว่าน่าจะต้องอีกประมาณ ห้าถึงสิบ นาที
กรอบนอกนุ่มใน
กรอบนอกนุ่มในเลยข้างในดิบไอ้เหี้ย ปั๊บโอเคปิดไฟก่อน พูดเป็นเล่นนะเนี่ย ดูดีมีสกุลเหลือเกินขอชิมก่อน ชิมก่อนจะได้ปรุงถูก ขาดเค็มอืมอร่อยเลย มันต้องคลุกให้เข้าเนื้อนิดนึงเหมือนกลิ่นมามาเตะตอนท้ายต้องเติมเติมเค็มเติมเผ็ดนิดนึงเปรี้ยวบอกว่ามันขาดเปรี้ยวนิดนึง
มันไม่เปรี้ยวใช่ไหม
ขาดเปรี้ยว
เออ
คือเค็มมันมาเตะตอนท้ายอ่ะ
ลาบน้ำเปรี้ยวๆนะกินแล้วเปรี้ยวนะ
อืม เอามาหกกลางๆไว้ ใส่หมดซองเลยไหม เดี๋ยวมันจะใกล้หมดแล้ว อ่าเผ็ดปุ๊บแล้วก็เปรี้ยวนิดนึง ให้เข้ากันสิ ไม่เชื่อว่าโค้ชจะทำเมนูนี้ได้ นะมันดูดีเกินกว่าที่หน้ากูจะทำได้ เอาละเริ่มเปรี้ยวไปหน่อยละ
เหรอ
น้ำปลานิดนึง ทำไมพริกขั่วมันไม่เผ็ดหรือว่าอะไรวะ
เออพริกขั่วในนี้ไม่เผ็ดพริกขั่วแบบในแบบซองอะไรเงี้ยมันจะไม่เผ็ด
ต้องใส่พริกป่นแล้วแหละ พริกขั่วเราใส่เกือบจะหมดห่อทุกคนดูดิ เหลือนิดเดียวอ่ะ ยังไม่เผ็ดเลย แต่พริกป่นเดี๋ยวเผ็ดไปอีกปรุงไปปรุงมา สีบัมบอกหยุด
หยุด
โอเคมีถ้าไม่อร่อยโทษสีบัมไว้ก่อนนะ สักพักเป็นลาบนรกแล้วเฮีย <laughs> มันเผ็ดเกิน เฮ้ยแต่ดูโคตรแซ่บอ่ะ
ไม่เจ๋วว่ะ
เดี๋ยววะเออทำขายไหม อ่าอร่อยทำขาย
แต่กูว่ามันเริ่มจะเหมือนเป็นผัดเผ็ดแล้วนะ สีอะ
เพราะพี่กลัวมันไม่เผ็ดเนี่ยใช่ป่ะ อืม อร่อย
มึงไม่เอาตะหลิว
โอ้อันนี้แซ่บจริงนะอุ้ย
เผ็ดเหรอ
ขอโทษครับ เริ่มเห็นอร่อย ลาบมันก็ต้องเผ็ดดีวะ
เอาแล้ว
เขาเรียกว่าถึงพริกถึงเครื่องโอ้โห
เผ็ดเหรอ
เอออร่อยว่ะเผ็ดอร่อยอ่ะ
ชิบหายแล้ว
อร่อยว่ะ
นี่นี่
เออถึงพริกหนึ่งขิง
ลองกินกันนี้ดิ
อืม
อื
อืม
ม
มันมีไข่ต้มอีกอร่อยเลย อืม
เอาละ
อร่อยว่ะ
กูว่าหมดก่อนใส่จานกินดีกว่า
อืม เฮ้ยอร่อยว่ะ เดี๋ยวมีต้มผักนิดนึงก็คือ เจ้าตัวเขาเรียกอะไรนะ ข้าวโพดอ่อน
อ่อน
แล้วก็ แครอท
น้ำต้มไข่ใช่ไหม
ใช่แต่ไม่มีใครรู้ นอกจาก
กูรู้
มึงรับตา ไอ้เหี้ยเปลี่ยนน้ำก็ได้
น้ำต้มไข่มีแต่ขี้
ดูดิ เป็นไฮไลท์เผื่อเป็นไฮไลท์ได้ โหโคตรน่ากิน แซ่บ ใครอยู่คอนโดและอยากมีเครื่องกรองน้ำดีๆโค้ชแนะนำ Coway อันนี้ไม่ได้สปอนเซอร์นะแต่โค้ชใช้จริงและคือเมื่อก่อนที่โค้ชอยู่คอนโดต้องคอยแบกน้ำแพ็คอะ ขึ้นขึ้นลงลงขึ้นขึ้นลงคอนโดทุกวันอย่างเงี้ยเออพอมีอันนี้แล้วแม่งโคตรสะดวกนะครับแล้วคือเขามาเปลี่ยนเครื่องไส้กรองให้ทุกๆสามเดือนได้เพิ่งเปลี่ยนไปไม่กี่วันก่อนนะคือแบบเยี่ยมมากๆแล้วคือน้ำเย็นน้ำธรรมดาน้ำร้อนคือได้เลยเห็นไหมน้ำร้อนคือเร็วอยู่อะแบบเออมันเป็นอะไรที่สะดวกมากๆเออถ้าเกิดว่าเออมันน่าจะเดือนหนึ่งไม่ถึงพันมั้งเยี่ยมเลย แบ่งแครอทมานิดนึงเพราะแครอทนี่คือจะกินดิบก็ได้แต่โค้ชชอบแบบนิ่มๆไง ดูดีนะเนี่ยดูดีนะเนี่ยสุกปะวะ
ไม่สุกอีกแล้วเหรอ สุกไหมอะ
ดูดีอยู่นะ มาชิมชิ้นหนึ่งไหมอีกห้าทีไปจบจบที จบจบไประหว่างเตรียมทุกอย่างให้พร้อม พอแล้วพอแล้วไม่ต้องน้ำเยอะ บอกใครบอกตัวเองเออทำอาหารมันก็สนุกดีทุกคนเหมือนแบบ feel คุยไปด้วยทำอาหารไปด้วย นะเออได้คอนเทนต์ด้วยเยี่ยม นะก็ระหว่างนี้โอ้ขอชิมอีกรอบดิโอ้คนอื่นกินแล้วไม่ใช่อร่อยไม่ใช่หรอกแต่เราอร่อยเอง อืม พริกมาก่อน แล้วก็เปรี้ยวมาตาม คนว่าอร่อยเพราะว่า คนไม่ใช่คนชอบกินหวานกินหวานเท่าไหร่ แต่ว่าชอบเค็มก็เลยเผ็ดกับเค็มอร่อย เพราะสูตรเราไม่ใช่ผงปรุงรสไม่ใช่ผงชูรสใดๆทั้งสิ้นแบบคลีนๆเลยนะ มาปอกไข่โอ้โหตอนนี้เหมือนทำ multitasking หลายอย่างนะครับทุกคนมา ปอกไข่ใครยังไม่ไปดู vlog ร้านไข่ต้ม ราเมงยังไม่ได้โพสต์โพสต์แบบ vlog ไปแต่ยังไม่ได้โพสต์รีวิวไปนะเออ
Ten minutes later.
เอาละครับทุกคนมาดู production ใหญ่เติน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 โอ้โห ดูโคตรหรูโคตรสวยนะ อันนี้ไม่ใช่โค้ชไม่ได้ทำเองนะแฟนโค้ชมาจัดให้เมื่อกี้ <laughs> และคือจัดจานเมื่อกี้ระหว่างรอก็คือพระเอกของเราตกลงอันไหนเป็นพระเอกวะถ้าอันนี้น่าจะพระเอก มาพระเอกน่าจะไว้ตรงนี้นิดนึง ปึ๊บ ดี เฮ้ยดูดีเกินว่ะ สีกัน เฮ้ยจ้า
โอ้พอดีเลยอะ
เฮ้ย มันสุดยอดอ่ะนี่มัน ผลงานชิ้นโบแดง
ดูดีดูดี
นะเออดูดีดูดีดีใจดีใจ
เออจริง
โอเคครับทุกคนก็ production เสร็จเรียบร้อยนะมาชิมกัน นะโอ้โคตรน่ากิน ลาบก่อน อืม อร่อย อืม อืม อร่อย มาชิมเป็นตัวลาบทอดหน่อย โอ้ย
ไปปะ
โอ้ย กรอบนอกนุ่มใน
สุกไหมเนี่ย
ลูก แต่ไม่คิดว่ามันจะอร่อยขนาดนี้คือมันหอมแล้วมันกรอบอ่ะ อืมเฮ้ยอันนี้อร่อยเกินคาดของจริง อืม อืมอร่อยเลย ว้าว อืม ต้ม น่าจะติดมาทำ เอ เอส เอ็ม อาร์ เนาะ แต่มันมันเหลืองอะ โหอร่อยว่ะ
อื้อหือ
คลีนโปรตีนสูง เอาไปลองทำตามได้นะครับ
ถาดทั้งหมดเนี่ยใช้งบกี่บาทได้คิดว่าเปล่า
ไม่ได้คิดแต่คิดว่าถูกเพราะว่า ไก่โลนึงก็หกสิบกว่าบาทนี่ใช้ครึ่งโล แล้วก็พวกผักอะไรถ้าซื้อตามตลาดมันก็ถูกอยู่แล้วแล้วไข่ก็ฟองละไม่กี่บาทถูกไหมถ้าซื้อจากแหล่งดีๆนะ คิดว่าไม่เกินร้อยนะ
สองร้อย
คิดก่อน คิดหนึ่งคิดว่าไม่เกินสองร้อยร้อยห้าสิบเพราะว่าไก่นี้ใช้ครึ่งโลก็สามสิบบาทถ้าเกิดผักไปซื้อสะระแหน่ผักชีต้นหอมอะไรเงี้ย ก็ประมาณห้าบาทสิบบาทเองถูกปะเออ คือเป็นถือว่างบประหยัดอยู่นะอืม สารอาหารก็ยังไม่ได้คิดแต่ว่าโปรตีนเน้นๆไขมันน้อยน้อยมาก ไขมันน้อยจริง ก็จบแล้วสำหรับ EAT กับ Beast อี พี นี้ลาบอกไก่คลีนโปรตีนโคตรสูงมีทั้งแบบลาบปกติแล้วก็ลาบทอดด้วยโคตรอร่อยนะทุกคนและคือถ้าใครชอบเปรี้ยวชอบเผ็ดชอบเค็มชอบหวานอะไรก็คือไปปรุงตามชอบเลยแต่ว่าวัตถุดิบหลักๆก็คือมีประมาณนี้สะระแหน่ผักชีฝรั่งต้นหอมเอ่ยอะไรเอ่ยก็คือปรุงตามนี้แล้วคือกินคู่กับผักต้มกับไข่ต้มอะไรเงี้ยมันก็คือทำให้ยิ่ง healthy ยิ่งอร่อยเข้าไปอีกนะครับทุกคนใครชอบก็อย่าไปลองทำตาม
อย่าไปทำตาม
อย่าลืมอย่าลืมไปลองทำตามไม่เดี๋ยวเราอย่าลืมไปลองทำตามแล้วคือถ้าอร่อยไม่อร่อยยังไงคอมเมนต์มาบอกโค้ชได้หรืออยากให้โค้ชทำเมนูไหนก็คอมเมนต์มาบอกได้นะครับทุกคนเพราะโค้ชบางทีก็ไอเดียตันไม่รู้จะทำเมนูไหนเหมือนกันนะสำหรับวันนี้ลาไปก่อน Stronger Together Beastmaker.